สวัสดีครับวันนี้มาแกะกล่องเลื่อยจิ๊กซอว์ยี่ห้อบลูเทียกันนะครับผมเพิ่งซื้อมาเลยนะครับเลื่อยจิ๊กซอว์บลูเทีย นี่นะครับบลูเทียสีแดง นะมีถ่าน spare มาให้ด้วยนะครับที่สำคัญก็แถมมาด้วยนะครับนี่ครับใบเลื่อย2แพ็คเลยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะไปทดลองตัดตัว ISO wall กันนะครับไปลองตัด ISO wall กันเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ก่อนอื่นก็มาใส่ใบเลื่อยกันก่อนนะครับแกะ ฝาครอบนี้ออกนะครับ ว้าหลุดอย่างนี้เลยก่อนใส่ก็ขันน็อตนะครับคลายน็อตออก ใส่ใบหันหน้าออกนะครับแล้วก็ยัดลงไป เมื่อยัดลงไปแล้วนะครับก็ขันน็อตเข้าขันน็อตนะครับขันน็อต ฝาครอบ นี่ตรงนี้เป็นตัวปรับรอบช้าเร็วนะครับ ปรับช้าปรับเร็วได้นะครับ เจาะน้ำด้วยสว่านสักนิดก่อนนะครับ แล้วคราวนี้ก็ใช้กันได้เลย